4 โมงเช้าเขาต้องมาทุกวัน มีสาวพราวพันตามมา ห่างๆเป็นไอดอลเลยค่ะคือทุกอย่างครบจบที่แม่เลย สวัสดีค่ะลำไยไหทองคำค่ะ
ตอนนี้ลำไยสถานะหัวใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy ดีค่ะกับพี่ปุ้ยก็ตอนนี้7 ปีแล้วค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
มีแผนในอนาคตหรือยังว่าจะเริ่มแต่งหรืออะไรตอนไหน
ยังไม่ได้ฟันธงเลยค่ะก็เรื่อยๆกันไปก่อนค่ะยังไม่ได้วางแผนว่าจะแต่งตอนไหน
ตั้งแต่ลำไยทำเพลงมาเนี่ยลำไยมีบทเพลงไหนของตัวเองที่รู้สึกว่าชอบที่สุด
ถ้าชอบที่สุดน่าจะเป็นเพลงใจสิเพค่ะเพราะว่าชอบตั้งแต่ตอนที่ฟังไกด์แล้วค่ะแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เก็บไว้นานมากๆเป็นปี2 ปีเลยค่ะกว่าจะได้เอามาทำเพราะว่าเพลงนี้ต้องซื้อลิขสิทธิ์ทำนองจากต่างประเทศด้วยค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกปุ๊บเราชอบเลยแล้วทุกวันนี้ก็ยังชอบมันน่ารักทุกอย่างมันดูน่ารักดี
ลำไยอ่ะมีแม่ผึ้งเป็นไอดอลหรือเปล่าในการร้องเพลงอย่างเงี้ยจะถามว่าชอบอะไรในตัวแม่ผึ้ง
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าแม่ สวยร้องเพลงเพราะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งเต้นเก่งด้วยคือเป็นไอดอลเลยค่ะคือทุกอย่างครบจบที่แม่เลย
งั้นถ้าชอบแม่ผึ้งแบบนี้เนี่ยเราต้องมีหนึ่งบทเพลงของแม่ผึ้งที่ชอบมากที่สุด
ขอให้โสดทีเธอแล้วกันนะคะ4 โมงเช้าเขาต้องมาทุกวัน มีสาวพราวพันตามมา ห่างๆ
ลำไยมีเคล็ดลับในการมูเตลูอะไรไหมหรือว่ามีที่มูที่แบบเนี่ยพอเราไปจุดตรงเนี้ยมามันเลยทำให้เราปังได้ถึงทุกวันนี้
ก็จุดเริ่มต้นก็คือไปขอแม่ผึ้งเลยค่ะขอว่าอยากมีชื่อเสียงอยากมีเพลงอยากมีคนรู้จักแล้วก็คือไปที่วัดทับกระดานค่ะทุกวันนี้ก็ยังไปร้องเพลงให้แม่ฟังทุกปีค่ะสำหรับใครที่พลาดดูลำไยสดๆเมื่อสักครู่นี้นะคะสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube 2020 ENTERTAINMENT